เป็นแสน
เฮ้ย
นั่นไง
ตก
จริงๆคนถ้าคนไม่รู้เนี่ยคิดว่าพ่อนี่เล่นพระเก๊อะไรจริงๆ
แล้วตกลงแรกไหมเนี่ยเอาไหมงั้นเลิก
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Mister Oz นะครับวันนี้หลังจากที่ได้พระแท้จากป้ามานะครับปิดตาลายกระหนกข้างนี่พ่อยังอยากส่องบอกโอเอามาส่องบ้างดินี่วันนี้ได้ทีมาผัดกันดูนี่จะดูพระของพ่อบ้างพ่อก็มีปิดตาเยอะเหมือนกันพ่อมีวัดประดู่ก็มีใช่ไหมพ่อ
ใช่
วัดอะไรเนี่ยพ่อ
เจ้าหลวงพ่อโต๊ะแล้วก็ดู
วัดน้ำ
ฮะเฮ้ย
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
อะไรวะ <laughs> มีวัดประดู่กับวัดอะไรนะพ่อ
ก็เป็นของของพ่อสารคืน
สารคืนที่เขาเล่นกันไหม
คนนิยมน้อย
แต่ที่เขานิยมก็คือหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีใช่ไหม่
ใช
ก็อย่าหยิบของตัวออกมาดิเดี๋ยวของพ่อกูหมอง
เฮ้ยต้องเอามาวัดกันอยากดูกำลังหัดดูพระอยู่ขอส่องบ้างขอความรู้หน่อยนี่เซียนเขาเรียกเซียนเก่าเซียน
Okay.
นี่ดีกว่าเดี๋ยวให้พ่อข่มนิดนึง
เฒ่า โอ้
พ่อพ่อของโอมีมูลค่าเจ็ดหมื่นของพ่อมีมูลค่าเท่าไหร่
เป็นแสนเป็นแสน
นั่นไง
เฮ้ย ที่จัมโบ้ของจริงนี่ใหญ่มากเลย
เฮ้ยของแท้มันต้องใหญ่
เออ
อันนี้เล็กไปจริงๆพ่อมีอันเท่ากระดาษ เอ สี่ เนี่ยพ่อไม่ต้องไปโชว์
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
โอเคเดี๋ยวรอพ่อหาพระก่อนดูว่าพระเขาจะเด็ดขนาดไหนครับ
A few moments later.
เท่าแก่ไม่มีถาดเหรอไม่ต้องใส่ถาดเหรอพระ
นี่ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวหมกเม็ด <laughs> ต้องโปร่งใสห้ามมีอะไรมาปิดบัง
ใส่นะ แกะดูได้ไหมครับของพ่อเนี่ย
ได้แต่มัน
ถ้าถูกใจเดี๋ยวจะเช่าซะหน่อย
โอ้แต่ของพ่อดูดิมันมันเคลือบสนิท
แกะได้ไหม
มีแกะเอานี้ได้
แกะให้ดูได้ไหมพ่อ
ได้
นี่มาดูของดีพ่อยังกันเนี่ยจริงๆคนถ้าคนไม่รู้เนี่ยคิดว่าพ่อนี่เล่นพระเก๊อะไรจริงๆไม่เปิดเผยเขาเรียกเซียนเฒ่า
สอง เนี่ยโทษโทษ
เก๋จริง
จัน
เขาเรียกว่าเอาพระปลอมพระเก๊มาบังหน้าคนจะได้ไม่มาขโมย
ใช่ใช่ใช่ไม่งั้นเดี๋ยวดังบอยท่าพระจันทร์โทนบางแค
อืม
เอ็มหัดเทพ
อืม
อ้วนพระรามห้านี่คือลูกศิษย์
อืม
ถ้าจะกระทืบแล้วกระทืบพ่อเลยนะ
โอ้
อืมอืม
กูไม่เกี่ยวนะ
โอ้ โอ้อย่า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 
ไม่แล้วกูอยากรู้ว่าแบบว่าพ่อพ่อบอกเออพระองค์ละแสนอะไรเงี้ยแต่ใส่ถุงก๊อบแก๊ปอย่างเงี้ย
อย่า อ้าวเขาเรียก low profile หลอกโจร
ของปลาเขายังใส่ในเซฟนะพ่อน่ะ
ขอดูจัมโบ้หน่อยพ่อของป้าจัมโบ้หนึ่งก็ไม่แท้พ่อจัมโบ้หนึ่งจัมโบ้สองไม่แท้
นี่ของโอกระหนกนี่
โอ้โหอย่าให้ดูเลยนี่เปรียบเทียบเลย
เว็บแรกอะมันหัวเราะอย่างเงี้
นี่แต่ละคืน นี่แต่ละ
เปรียบ
ยพ่อ
คืน
เทียบเลยแค่ขนาดพระก็ไม่ใช่แล้ว
โอ้
อ่าดูเดี๋ยวเดี๋ยวเรารุ่นเดียวกันเหรอ
ไหน
กระดูกข้าง
รุ่นเดียวกันเหรอ
อ๋อของโอพิมพ์เล็ก
โอ๊ยไม่ต้องแกะหรอกเสียเวลา
<laughs> ไอ้แยว
มือ มือมือผอมมากเลยพ่อผอมไปมือผอมไป
ไหน ไม่ นี่นี่ประดู่ชิมพีนี่วัดสารคืน
อ๋อคนละปั๊มเหรอ
อ๋อคนละปางโห
ใช่ นั่นนั่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ
เดี๋ยว
อ่ะให้พ่อส่องอันนี้เขาบอกว่าดูเซียน
ก็
YouTube เขาบอกอันนี้แท้ตาเปล่าเลยผมดูเอ็มหัดเทพมาแล้วเขาสอนวิธีส่อง
อันไหนแท้ตาเปล่า
นี่ไง
จริงเหรอ
จริงแท้แบบตาเปล่าเลยจากองค์อื่นที่ส่องในคลิปเอาจากป้าคนอื่นบอกภาระลูกหลานองค์อื่นอ่ะ
เหรอ
มีองค์เนี้ยแท้ตาเปล่า
คนคนคอมเมนต์ว่าแท้ไหมอันนี้
แท้ตาเปล่ารู้จักแท้ตาเปล่าไหม
ไม่รู้จัก
แบบถือดูเงี้ยแท้เลยไม่ต้องส่อง
อ่ะแล้วถ้าสมมุติว่าส่องอะแท้ไหม
ถ้าส่องแปลว่าไม่แน่ใจ นี่ทำไมพ่อพ่อจะติอะไรผมพ่อจะต่อราคาอะไรผมมาปล่อย
ของของพ่อโอแท้ตาเปล่า
เออ
ของพ่อเราปลอมตาเปล่า
<laughs> ปลอมร้อยเมตรนี่นี่พ่อผมดูจาก เว็บเอ็มหัดเทพเพราะว่าเขาคือหลวงปู่โต๊ะ
นี่กระดกเล็กอ่ะ
กระหนกข้างก็
มันก็รู้กระดกห้างเล็กอ่ะ
ใช่เขาเขามีพิมพ์เดียวนี่
มันมีใหญ่ไหม
ไม่มีครับ
เหรอแล้วของพ่อทำไมมันใหญ่อย่างงี้วะ
ครับ <laughs>
เดี๋ยว
ถ้าใหญ่มันจะเป็นจัมโบ้พ่ออันนี้มันไซส์เท่าจัมโบ้เนี่ย
เหรอ เหรออ่ะแล้วแล้วอย่างนี้เขาเรียกอะไรโคตรจัมโบ้
เอาพ่อแก่มาพ่อแก่มา
แกไหนอันเนี้ยเหรอไอ้ไอ้ไอ้
อันไหนก็ได้ที่พ่อชอบ
อันนี้สารคืน
มีประดู่ชิมพีไหมพ่อ
นี่ประดู่ฉิมพีแต่เพราะไม่มีกระดกไง
อ๋อ
เพราะไม่มีกระดก
จัมโบ้หนึ่งจัมโบ้สองก็ได้พ่อ
เออใช่นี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 ่
เดี๋ยวผมเปิดเว็บเอ็มหัดเทพให้ดูวิธีดู
โอ้จะดีเปิดเผยไม่ดีนะ โอ้
<laughs> เปิดเผยไปเลยว่า
พ่อจะอยู่ยากนะ
อันนี้อันนี้อันนี้คือของแท้ใช่ไหมในเว็บเอ็มหัดเทพพ่อจะลงไว้ชัดๆ
เอียงเข้ามา อ่าโอเคอ่ะ
เนี่ยพ่อดูเปรียบเทียบได้เลยเป๊ะเห็นไหม
ขยายเนี่ยเดี๋ยวพิมพ์นี่เอง
เป๊ะอันนี้ไม่มีตะกรุดเห็นไหมนิ้วมืออ่ะตรงนี้จะมีคิ้วด้วยพระตรงนี้จะมีคิ้วด้วยใช่
อือหือ อือหือ อือหือ
กระหนกจะชัด
แต่มันก็โอเคนะ
เนี่ยลองเปรียบเทียบสองอันให้ยิ้มดูแล้วให้ยิ้มบอกอันไหนแท้อันไหนปลอม
อ่ะอ่ะพี่
ดูหน่อยที่ว่าอันไหน
ยิ้มมันไป
<laughs> อันนี้ตีน
ยิ้มมันตาถึง
เนี่ยวุบเดียวรู้เลยวุบ
อ่า
ยิ้มมันตาถึงยิ้ม
เดียว
อันนี้ของแท้นะ
ขาปิดตา
ใช่อันนี้ในเว็บคือของแท้นะ
อ่าฮะ
ยิ้ม
แล้วก็ดูเหมือนอันไหน
เหมือนน่ะเหรอ
อันนี้เหมือนในรูปอะอันไหนเหมือนใน
เหมือนก็ต้องอันนี้ดิเหมือน
เอออันนั้นเหมือนไหม
แล้วนี่อะไรเนี่ย
มันคนละพิมพ์
ใช่คนละวัดใช่ไหม
ผอมๆไหมแขนผอมๆไปมันหน่อยไหม
วัดเดียวกัน
วัดประดู่ฉิมพีไง
โอ้
ของโอมันประหยัดเนื้อของพ่อนี่ไม่ไม่ประหยัดของพ่อนี่แบบแบบแบบให้แต่
เขาเรียกว่ารุ่นเจ้าอาวาสรีบร้อนเนี่ยทำแบบรีบๆออกมา
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออเจ้าอาวาสรีบร้อนอ่ะ
อ๋อรีบเลยได้ใหญ่กว่าปกติอ๋อ
เออใช่แบบปั้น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 เสร็จเสร็จไหม
นี่
อะไรอ่ะทำอะไรเนี่ยพ่อ
พ่อ
ปวดหัวจัง ปวดหัวจัง ปวดหัวจังรู้ละปวด
แล้วนี่อะไร
พ่อพ่อพ่อ
ยังยังไม่ได้ส่องเลย
พ่อ พ่อ
ยังไม่ได้ส่องเลย
พวกมึงเนี่ยของโอเนี่ยมันเป็นรุ่นประหยัด
ใช่เหรอพ่อ เราจะควรจะเป็นรุ่นรีบร้อนนะ
เดี๋ยวนะกระหนกเหมือนกันกระหนก
ปิดตา
กระหนกเหมือนกัน
เออ
เนี่ยดูเหมือนกัน
โอ้
กระหนกเหมือนกัน
ดูขัดตมาดดิ
นะเหมือนกันนะ
ขาแหว่งแล้วอ่ะ
เออพ่อขาก็ไม่ใช่นะ
รุ่นนี้เป็นชายน้ำ
กัน
นะ
กระหนกเป็นเลขเก้ามาเลย
ออกศึกเขาเรียกออกศึกนี่ของโอเนี่ยไม่ได้ยังไม่ได้ออกศึก
อ๋อออกศึกมาแล้ว
แล้วจะชกชวนแบบของพ่อได้ไงของพ่อนี่เขาเรียกออกศึกมาเยอะแล้ว
โอเค
อะไรกันนะ
<laughs>
ส่องพระ
เปิดแผงเหรอทำไมเหรอ
ดู
อ่ะดูเปรียบเทียบ
แค่เนื้อนี่ของใครได้เปรียบประกัน
ดูเปรียบเทียบว่าไหนแท้
เนื้อเหรอ
ไอ้องค์นี้ขี้เหนียวขี้เหนียวของพ่อนี่
ดูจากเว็บ
โอ้ย
ให้เต็มเต็ม
ยิ้ม
ไม่ต้องส่องหรอกมองไกลๆก็รู้
อันนี้เนื้อ ห้า เอ นะ
เออนี่เอาดูอันนี้
ไอสัตว์ไม่ใช่เนื้อวัว
รุ่นสะดือจุด
พี่ชาติ
ชิมดิ
พี่ชาตินี่ก็เซียนนะเขาเรียกเซียน
เซียน
พ่อแกะปิดตาพ่อมาให้ดูบ้างดิ
อ่ะได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
น่าน่า
พ่อเห็นคนมันเยอะ
ทำไม
และชาติมาด้วย
เปล่านะนี่กูอายพ่อกูกูอาย
อย่าอย่าขโมยนะมุมนี้
ทำไมอ่ะ
เอ่อจัมโบ้สองก็หลักแสนนะจัมโบ้สอง
รุ่นจัมโบ้เหรอ
เฮ้ย
เน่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 
จัมโบ้สอง จัมโบ้สอง
ประเมินต่ำไป
ถ้าผมอยากบูชาปล่อยเท่าไหร่
สองร้อยสองร้อยก็ไป
เอาแต่กรอบด้วย
พ่อ
เอาแต่กรอบด้วยพระกูมีเยอะแล้ว
พ่อ พ่อบูชาเมื่อไหร่เนี่ยมาปล่อยสองร้อยเนี่ยพ่อมันมันจะต้องคมตามนี้ทุกอย่าง
ไปไปขุดที่ไหนมาวะเนี่ย
อาสนะแล้วก็
นี่ผู้รู้ผู้รู้
เฮ้ย
เท้า
มีกี่องค์วะ
อง องค์จัมโบ้หนึ่งจัมโบ้สองของพ่อผมก็ไม่แท้
ไม่ไม่ชัดอย่างนี้
นี่เช็คแล้ว
ไม่แท้อันนี้อันนี้แท้สุดแล้ว
ที่ชัด ที่ชัดชัดอย่างเงี้ย
อันนี้แท้สุดแล้ว
เนี่ย
อืม
แล้วมีองค์เนี้ย
ถ้าหลวงปู่โตมีองค์เดียวอันอื่นยังไม่ได้ศึกษา
นี่คุณจะเชื่อพ่อได้ไหมนี่คุณจะเชื่อพ่อได้ไหม
อมพระมาพูดก็ไม่เชื่ออำนาจเหนือใจเสือ
พูดไม่น่าเชื่อแล้ว
นี่นี่แพงกว่าโรเล็กเหรอเนี่ย
ทำไมเหรอ
ไม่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 อันนี้ประมาณไม่ถึงแสน
เหรอ
ประมาณเจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่น
เหรอ
เฮ้ย
เนื้อก็แท้ละ
แท้ไหมเห็นไหมบอกแล้วแท้ตาเปล่าอันนี้จัมโบ้สองใช่ไหม
ไม่ไม่รู้เพราะไม่รู้
เอ้าก็เล่นยังไงไม่รู้
เพราะไม่รู้จัมโบ้อะไรแต่พ่อรู้ว่าก็เนื้อสุดยอด
น่าจะอินเตอร์แมนจัมโบ้เออ่ะ
จัมโบ้ เค เอฟ ซี เปล่าจัมโบ้อะ
เขาเรียกแบบคล้ายๆกับ
เดี๋ยวแล้วพ่อศึกษายังไงพ่อไม่รู้พระอะไรอ่ะ
ฮะ
ก็เห็นว่าเป็นปิดตา
รู้หลวงปู่โต
ไม่จัมโบ้อะไรอ่ะจัมโบ้สอง
ไม่รู้เขาบอก
แล้วพ่อเช่ามายังไงอ่ะ
เขาบอก เขาบอกเขาบอกจัมโบ้เราก็จัมโบ้ตามเขา
อ๋อ
เขาบอกไงก็อย่างนั้น
เออใช่ใช่มา
องค์นี้คือแท้เลยใช่ป่ะ
แท้แท้แท้
นี่แท้ตาเปล่าเลย
อ่ะอ่ะมึงมาดูโต๊ะนี้ต้องพูดอย่างนี้
แท้หมดแท้หมด
ไม่ใช่ชอบ
เหลือแต่เทียมเนี่ย
จะอยู่ที่ว่าเขาเขาเล่นเปล่า
เออ
ไม่ไม่องค์นี้แท้ใช่ไหม
แท้
แท้เอานะ
และองค์นี้เขาเล่นใช่ไหมแต่ที่เหลือก็แท้
ใช่
แท้
แต่เขาไม่เล่น
แต่แล้วแล้วแต่ชอบแล้วแต่ชอบ
ห้ามหยิบ
ทำไมมันเกิดอะไรขึ้นมันเจออะไรเยอะ
แต่รุ่นมดเอ็ก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเป็นยังไงวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เอาอย่าไปส่องใกล้ๆเดี๋ยวเขารู้หมดว่ารุ่นอะไร
อย่าไปเดี๋ยวเขารู้ ไม่เห็นพี่หมอรู้แล้ว
เดี๋ยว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 
หัวเราะ หัวเราะหัวเราะพระตัวเอง
หัวเราะพาตัวเองดูดิ
เอาพ่อผมมองผู้ชาย
ครับของพ่อนี่
เข่ามันจะเลยมากระแทกคนที่ส่องแล้วน่ะ
เมื่อกี้พ่อส่องเข้าไปปลายตีนจะเตะปาก
เก็บฮะเก็บฮะเดี๋ยวของกูเสียหมด
อ๋อ กล้ามาวัดกับพ่อนี่คือศึกษามาแล้ว
หลวงปู่โตดูมาหัดดูมาแล้ว
ตัวมึงจะส่องทำไมวะนี่มัน
อ๋อดู
เฮ้ยเนื้ออะไรอะทำไมมีขนด้วยอะ
ปลอมตาเปล่า
เขาเรียกว่าเกษา
อ้าว
อ่านี่รู้จริง
เริ่มมาแล้ว
รู้จริง นิ้วไม่มาสักนิ้วเลย
อ๋อ
นิ้วมันไม่คมสักนิ้วเลย
อย่างนี้เหรออย่างนี้เหรอ
นะ
หลวงปู่โต๊ะเนี่ยท่านจะเป็นตามแบบว่าคนบูชานี่นี่
คืออะไรอ่ะ
อ๋อพ่อนิ้วเคาะ
เนี่ยพ่อไปดูเว็บนี่หลวงปู่โต๊ะเขาจะสอนเนี่ย
ครับ
อ๋อสอนแท้เหรอ
ของเอ็มเอ็มหัดเทพเลยเขาจะมีให้รูปให้ดู
มันจะเชื่อได้เปล่า
โอ้โห
พ่อจบมาหมด
เอ็มหัดเทพไปนะเชื่อไม่ได้
พ่อจบมาหมดแล้วนะ
อ๋อเชื่อตัวเอง
พ่อยังไม่รู้เลยว่าจัมโบ้อะไร
จัมโบ้สองนี่เข่าเขาจะนูนออกมากว่าจัมโบ้หนึ่งใช่
เนี่ย
นี่ไงนี่ก็เข่าหนุน
ถ้าจัมจัมโบ้หนึ่งจะแบนๆจัมโบ้สอง
อ่าใช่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 นี่นี่นิ้วนิ้วนิ้วกระดิกอยู่นี้
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขนาดนิ้วกันอีกอะ
อันเนี้ยหูไม่ได้เลยพ่อหูเนี่ยหูไม่มีเลย
ทำไม
ไม่มีหูเหรอ
หูเขาต้องยาวเนี่ย
เขาต้องดูคนบูชา
เอาอีกแล้วอ่ะ
หลวงพ่อท่านจะให้ตามคนที่ไปบูชา
เนี่ยพ่ออันนี้อันนี้หูก็ไม่ได้แล้วถ้าไปให้ขายร้านเขาบอกโอ้ยหูไม่ได้เขาก็ตีตกทำไมไม่เล่นไม่หู
ไม่เล่น
ไม่เล่น
อ่านี่ว่าไม่เล่น
หูไม่ได้เนี่ยหูไม่ตก
เขาไม่เล่นนะไม่เป็นไร
เราเล่นคนเดียว
เราเล่นเออ
แล้วเราเล่นกับใครอ่ะ
เฮ้ย
ฮะ
มีเซียนพระที่ไหนเล่นแบบพ่อวะ
อันนี้เนื้ออะไรพ่อรู้ไหม
ไม่รู้
ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย
เดี๋ยว
วานวาน
พ่อเซียนพระอะไรเนี่ยอันนี้ตีตกอันนี้หูไม่ได้เลย
อ๋อ
หูหูจริงหูเขาต้องตั้งออกมาแล้วยาวด้วยไม่ได้พ่อ
โอเค อ่านี่จำไว้นะความรู้
ของพ่อไม่มีหูเป็นปลาไหล
หูหูแบน
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำ
ไปเลยอ่ะ
พระไม่มีหู
ไม่มีหูเหน็บหูไว้
พระพระ
แล้วตกลงแลกไหมเนี่ย
แลกก็ตายเลย
อ่ะพ่อให้เองหมดเลยอ่ะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
ยอมขาดทุน
โอ้
แต่นาเขาเสียนไหมพระ
อย่าอย่า
อย่า
อย่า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 
อย่าเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้คืนเหรอ
อย่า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 
ขนาดนั้นเลยเหรอ
อย่าอย่าอย่า
โหดจังวะ
เอาไปให้ตานะดูตานะไม่ให้คืนเหรออย่าคืออะไร
ไม่ของของเขามีหลายองค์เดี๋ยวออกมาไม่ใช่องค์นี้
ระวังนะเวลาจุ๊บไปจุ๊บเลยนะ
เลี่ยมทองอยู่มองออก
แล้ว ตกลงเอาไหม
ไม่เอาดิพ่อ
งั้นเลิก
ไม่ได้เลยเนี่ยองค์นี้ไม่
เลิก
สี่สี่สี่องค์ร้อยไปเทียบ
ได้เลย
แค่องค์เดียวหมื่น
พ่อพ่อพ่อบูชามาเท่าไหร่
วันนั้นเข้ามาก็เขี่ยๆมาเป็นกอง
เป็นกระสอบใช่ไหมเราหมอเป็นกระสอบมาใช่ไหม
มาเป็นกระสอบ
นี่พระหรืออะไรเนี่ย
โอ้ของเองอ่ะพ่อไม่เล่น
ยังไม่เล่น
พ่อไม่เล่น
อ๋อ
ปล่อยสองร้อยเล่นไหมวันนี้
นะ
เนี่ยปล่อย
แหม
เล่นไหม
เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม
ลดหน่อยไม่ได้
โอ้โหรถอีกเนี่ยแท้เห็นเห็นไม่เอาอีก
เอาอย่างเงี้ยเฉพาะพระจีวรไม่เอา
เท่าไหร่
นะสองร้อย
อยากให้ไปหาเอ็มหัดเทพไหมครับ
อ่า
เดี๋ยวต้องไปติดต่อเขาไปก่อนเพราะว่าเนี่ยจะเอาพระเนี่ยที่พ่อมีเนี่ยไปให้เอ็มหัด
อืม
ไม่
เทพ
ไม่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 
ไม่เอาไม่
ไม่
ไม่ไม่เดี๋ยวเขาให้เยอะเดี๋ยวรวย
เออไม่อยากรวยอยาก
เออ
ไม่
ก็คือเราอย่าขออยู่อย่างนี้
ไอ้ไอ้ไอ้ที่ขนเข้าไปนะเขาจะขนออกมาเฟี้ยงหน้า
ได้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 
ทนบางแคได้ไหม
อืม
เอออย่าอย่าอย่า
ได้ได้ได้ ได้
พ่อพ่อเป็นเซียนพระ
คือไม่ไปหาใครเลย
ไม่ไปใครงั้นอ่ะ
ไม่เจอใคร
ไปหาได้แต่เออเซียนน้า
อ่าใช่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 
เซียนน้าได้ เซียนน้าเชิงเลน
ใช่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 
โอเค
ออกพร้อมกันเลยนะ
โอเคพ่อนี่ตาหลังเนี่ยถ้าพ่อจะไปจับพระใช่ไหมหลวงปู่โตเนี่ยพ่อดูเว็บนี้เลย
ครับ
ถ้าเหมือนงี้ปื้อเป๊ะซื้อได้เลย
ยากยากยาก จะไปจับพระยากยิ้มเวลาจะไปจับพระทำไง
เอากุญแจมือไปอัน รอหน้าบ้านตอนเช้าหกโมง
เตะ เตะล้มเลยเหรอ
เออรวบทั้งบาททั้งคน
โอ้โหบาปจริงๆไอ้เหี้ย ไม่ได้ไม่ได้พระดีๆแล้วก็มีนับถือพระแบบปฏิบัติดีปฏิบัติชอบก็มี
ใช่ เหรอ
ใช่
แต่พระไม่ดีก็เยอะ
เยอะเยอะ
ก็เหมือนคนเนี่ย
ใช่
คนดีกับคนไม่ดีอะไรเยอะกว่า
คนดี
คนไม่ดีอะมึงอะ โอเควันนี้ครับพ่อเคยเห็นของแท้ป่ะเอาจริงเนี่ยให้พ่อดูศึกษาเป็นวิทยาทานต่อไปเดี๋ยวพ่อก็อาจจะไปจับพระแท้ได้ราคาถูกมาเป็นเศรษฐงเศรษฐีมาใครจะรู้
เฮ้ย
อภิปเมือมามาหามาหาเศษอาหารไทย
อ๋อ เขา เขาได้วิชาไปแล้วเขาจะเก่งเลยอะไรอย่างนี้เลยเขา
อ๋อ
จริง
ดูปุ๊บปุ๊บปุ๊บรู้หมดรู้หมด
ไม่คนที่เขามีแนวทางอยู่แล้วเขามีคนสะกิดนิดเดียวเขาเก่งเลย
ไม่หรอกหลวงปู่โต๊ะอ่ะ
ใช่ อ่า
เขาจะต้องคมชัดลึกเนื้อจะต้องแห้ง
อ่า
หนังสือพิมพ์ใช่ไหม
ก็พูดง่ายๆว่าถ้าสองร้อยองค์เนี้ยไม่ปล่อย
อืม
จับไม่ปล่อย
อ๋อ
จับไม่ปล่อย
ไม่แต่
สมมุติว่าพ่อไปขายพระใช่ไหม
ฮะ
พ่อวางกราดพระของพ่อเต็มไปหมดเลยแล้วก็เอาองค์เนี้ยไปวางไว้องค์เดียวคนเดินมาเขาหยิบ
สัตว์หาย
ไม่เหลือ
คนเดินมาเขาหยิบเลยไหม
แม่งหายด้วยบางที
ไม่เหลือ
มันจะเหลือเลยแล้วมันก็จะถามเท่าไหร่
ไม่เหลือเลย
อันนี้
นี่
มันจะอย่างเชิงแล้วก่อน
แล้วพอเราบอกไม่รู้เท่าไหร่
นี่
มันก็บอกพี่ผมเล่นได้
อร่อยเหรอ
อ่าก็ประมาณนั้นแหละแล้วก็จะจีบ
อ๋อ
โดนเลย
แม่อยู่นั่นแหละ
โดนเลยเอาไว้ก่อน
แต่เขาจะไม่เปิดราคาสูงนะ
ไม่เปิดหัวมา
เขาจะแบบ จี้อยู่นั่นแหละพี่ผมเล่นได้ผม
อันนี้ นี่เพื่อนหรือโจรเนี่ย
โจร
เพื่อนพ่อเขาไม่ได้สัก
มัน
ก็คบแต่โจร
คน
ก็ที่เขาพูดไงว่า
ทั้งนั้น
อ่า
วงการเนี่ยอยู่ยาก
อ๋ออยู่ยากอยู่ยากถ้าเรามีแนวทางเนี่ยเราอยู่ได้
ไม่แต่อย่างเงี้ยถ้าพิมพ์ขนาดนี้นะแล้วเนื้อขนาดเนี้ยถ้าคนศึกษามาทางพระองค์เนี่ยเขาก็ไม่ปล่อยง่ายหรอกเขาต้องเก็บเช็คจนสุดๆอ่ะ
ใช่ ใช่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 
แต่ถ้าอย่างเงี้ย
เท่าไหร่ก็ไป
เท่าไหร่ครับ
โอเคงั้นวันนี้ไปดีกว่าครับ
โอ้มีหลายองค์นะเนี่ยมีหลายองค์นะเนี่ย
เดี๋ยวมาดูกันพ่อได้เว็บไซต์หลวงปู่โตไปอาจจะเป็นเซียนไปก็ได้ใครจะรู้นะคราวนี้ได้แนวทางแล้ว
เฮ้ย เป็นสายตรง
โอเคครับคลิปนี้ชอบกันไหมครับถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด
เออ
subscribe ด้วยครับวันนี้ลาไปก่อนครับ
ครับ อืม
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ลาครับ
เอพัทเทพ
เอออย่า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 
รู้จัก ยังหัดหยิกยังหัดงอ
อย่า
เออ